สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ โชคลาภวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ ผลิตภัณฑ์ขาวละออครับ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ สถานการณ์ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ยังรุมเร้าอยู่นี่ก็แนะนำผลิตภัณฑ์ครับ บรรเทาอาการเจ็บคอใช้ยาแคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจรนะครับ ช่องทางการจำหน่ายมากมายครับ ขาวละออช็อปนะครับ ลาซามอ ช้อปปี้ เจ ดี เซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ add ไลน์ขาวละออเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ข้อมูลในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ดูใน Facebook ของขาวละออเภสัชได้ รวมทั้งเว็บไซต์อย่างเป็นทางการขาวละออ ดอทคอม ครับ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันเลยนะครับ ลัคนาราศีตุล ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ารูปดวงสวยนะ ดูสิ ดาวนี่เรียงตัวกันตั้งแต่ภพพันธุนะ หลักทรัพย์มาจบที่ภพลาภะ เออ นะ ถือว่าสวยงามทีเดียวนะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ อ่ะ วันจันทร์ครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับ หนึ่งสิงหาคมเป็นวันจันทร์เราก็ตั้งภูมิ อ่ะ ดูซิพระจันทร์เป็นไง จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ โอ้โห นะ ปทุมเกณฑ์นะครับ ในบรรดาปทุมเกณฑ์เนี่ย พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดเนี่ย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญว่าชัวร์ที่สุดนะ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามจักเจริญยิ่งยศแห่เอ่ยเนี่ย พฤหัสสี่สุขสามเนี่ยจากประสบการณ์ที่ดูมามันก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันมันเป็นจริงตามนั้น เข้าใจไหมมันจะมีตัวที่แบบเออมันยังไม่ได้ตามคุณสมบัติอย่างเต็มที่ แต่พระจันทร์นี่แหละ พระจันทร์ที่ว่าเป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์เนี่ยถือว่าค่อนข้างเชื่อได้ แล้วผมเห็นดวงใครดวงชะตาใครแล้วมีพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์เนี่ยนะ โอ้ทายได้เลยว่าต้องเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ อ่า อันนี้คือดวงเดิมนะ แต่อันนี้ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย พระจันทร์โคจรมาเป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ของชาวลัคนาราศีตุล แปลว่าอะไรอ่ะ ภพลาภะมันคือภพของโชคลาภ พระจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับเป็นตัวแทนของโชคลาภประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยโคจรรอบ สิบสอง ราศีเนี่ย หนึ่งเดือนพอดี นะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วันพอดี ฉะนั้นประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและสวยงามสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ พระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ในวันที่หนึ่งสิงหาคมอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของทางทักษะด้วยวันเรื่องของดูวันโชคลาภเนี่ยก็ดูทักษะพระจันทร์ตั้งภูมิที่วันจันทร์เนาะ บริวารอายุเดชสีนะเสาเป็นสีครับ เสาเป็นไง เป็นเกษตร นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อ่ะหนึ่ง เสาเป็นสีนะเอาไล่คุณสมบัติไปก่อนนะหนึ่งดาวเสาร์เป็นดาวสีประจำวันสีที่แปลว่าสิริมงคลนะอ่า สีประจำวันสอง เป็นเกษตร อยู่ในราศีมังกรบ้านตัวเอง นะครับ สาม ได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์นะลัคนาราศีตุลเป็นราศีประเภทนรราศีนะครับนระคือโสโร วุโธชีโวสุโกเล่าสหัตตนุพันธุเครา เอาปัตตนิและลาภาเห็นไหม ดาวเสาร์เป็นไง อุดมเกณฑ์อยู่ในภพพันธุนะ กี่คุณสมบัติแล้วล่ะเป็นสีเป็นเกษตร เป็นอุดมเกณฑ์สามนะนะเอาบวกไปอีกหนึ่งสี่ก็คือเพนครับ ดาวเพนก็คือดาวที่มีแสงเต็มที่ เพราะเขาอยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์นะพระจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ก็พระจันทร์เพนงั้นดาวเสาร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ก็คือเสาเพนครับเพนก็คือแสงมีพลังมีกำลังเห็นไหมมีทั้งตำแหน่งเกษตรมีทั้งอุดมเกณฑ์มีทั้งเป็นดาวสีแถมยังเพนด้วยนะสวยงามเนี่ยสามารถมองเห็นดาวเสาร์ได้ด้วยตาเปล่าในเวลากลางคืนนะแต่จะเอาชัวร์เนี่ยต้องรอให้แบบพระจันทร์เนี่ยเดินเข้ามาใกล้ๆก่อนเพราะเราจะได้มีจุดโฟกัสเนี่ย เราจะได้เห็นพระจันทร์ปั๊บเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นดาวเสาร์เนี่ยส่องแสงอยู่ด้วยข้างๆนะครับถือว่าสวยงามอ่ะทีนี้ เป็นยังไงล่ะเพนละเพนละเพนพักด้วยเออ เพนพักเป็นยังไงอาจารย์เพนพักก็คือทั้งเพนก็คือมีแสงสองพักก็คือเขากำลังพักองศาอยู่ เห็นไหม พักองศาอยู่ อ่ะดูขยายความ นะ เสาพักองศานะครับ พักดาวพักมักจะมาดาวที่เขาถอยหลังหรือว่าพักองศาเนี่ย คือเขารอ นะครับเขารอ ฉะนั้น ก็มีโอกาสสูงที่ดาวเสาร์จะเป็นดาวที่ นะที่ใช่สำหรับวันที่หนึ่งสิงหาก็เลขเจ็ดนะเน้นเจ็ดไปเลยนะครับ เพ้นพักแล้ว พอยังยังไม่พอครับ เขาอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีครับเสวยภูมิปาโลฤกษ์ ภูมิปาโลคืออะไรมั่นคง นะดวงชะตาใครดวงกำเนิดไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือพระจันทร์เนี่ยเสวยภูมิปาโลฤกษ์เนี่ยคนนั้นเนี่ยรับราชการแล้วจะได้ดี รับราชการแล้วจะได้ตำแหน่งที่สูง ตำแหน่งที่ก้าวหน้ามั่นคงภูมิปาโลฤกษ์ บางโหรบางท่านก็จะให้คำนิยามว่าเป็นฤกษ์รับใช้แผ่นดินฤกษ์รับใช้ราชการ นะเป็นลักษณะแบบนี้ภูมิภูมิแปลว่ามั่นคงแผ่นดินนะนะครับภูมิแผ่นดิน งั้นภูมิปาโลฤกษ์ก็สวยงามมากนะครับฤกษ์ดีนะ นอกจากฤกษ์ดีแล้วยังอยู่ในนวางที่ดีที่สุดนะเขาอยู่นวางลูกที่เจ็ดเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยอยู่นวางลูกที่เจ็ด ลูกที่เจ็ด เป็นบาทฤกษ์ที่สี่ของภูมิปาโลฤกษ์เขาเรียกว่านวางปุเอกครับเป็นนวางคุ้มโทษคุ้มภัย อ่า นวางปุเอกเห็นไหมราศีนึงเนี่ยมัน เราปกติเราดูดวงเราจะเห็นตารางเปล่าๆใช่ไหมดาวอยู่ตรงไหนก็ทายไปอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยรายละเอียดอะเวลาทำนายดวงชะตาจริงๆมันมีซับซ้อนมีทั้งตรียางทั้งสามนะมีทั้งฤกษ์นะมีทั้งลูกนวางเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมันละเอียดลงไปเยอะในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย เขาอยู่ในนวางที่ดีที่สุด อ่าหนึ่งราศีเนี่ย หนึ่งราศีก็เหมือนกับตึกหนึ่งหลัง นะตรียางก็เหมือนกับชั้น นะมีสามชั้น นะ ในชั้นก็มีอีกสามห้องรวมกันเป็นเก้าห้อง ทั้งเก้าห้องเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ในห้องที่ดีที่สุด นะห้องสูตร <laughs> ห้องสูตรหรือห้องเดินลุกวิวดีตกแต่งดีนะเข้าใจไหม ตึกทั้งหลังเนี่ยมีอยู่เก้าห้องเขาอยู่ในห้องที่ดีที่สุด อยู่ในระหว่างปลูกเอกครับถือว่าดีมาก นะครับอ่ะคุณสมบัติดาวเสาร์ก็คุยมาซะเยอะ ก็ ถ้าไม่มานี่หน้าแตกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เราเราทายไปตามดวงดาวนะดวงดาวว่ายังไงเราก็อธิบายไปอย่างนั้น นะ ก็มีโอกาสมาครับไม่ต้องกลัวนะดาวเสาร์เลขเจ็ดนะก็แผ่วๆไป ตอนนี้ก็น่าจะมีโอกาสกลับมาแล้วล่ะนะก็คือเด่นครับเลขเจ็ดเด่น พระจันทร์ใช่ไหมอ่ะพระจันทร์สวย เห็นไหมพระจันทร์ อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพุธครับทำไมดาวพุธถึงเด่นนะ ดาวพุธอยู่ภพที่สิบเอ็ดไงภพลาภะเนี่ยสี่สองเนี่ยเอาไปด้วยและดาวพุธก็เป็นยังไง เป็นเดชทางทักษาเนี่ยบริวารอายุเดชเห็นไหมเดชกับสีอยู่ด้วยกันเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่สองใช้ได้ใช้ได้ ทีนี้ต้องบอกว่าในหลักการเนี่ยถ้าดวงดีเนี่ยดาวไหนมันก็ดีหมด <laughs> อันนี้ท่านก็ต้องไปลำบากใจในการตัด นะในการตัดในการหานะอีก จุดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งที่ดีสำหรับดวงชะตาท่านก็คือคู่นี้เลยครับ อังคารราหู นะอังคารเนี่ยคือดาวการเงินดาวการเงินเป็นเกษตร จะมีโชคมีลาภหรือไม่มีไม่รู้แหละตั้งแต่ปลายมิถุนาเป็นต้นมาชาวลัคนาราศีตุล ดูดีเรื่องการเงินครับ ดูดีเรื่องการเงินเพราะดาวการเงินเป็นเกษตรนะ และราหูนี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการ บุตรบริวารการเสี่ยงโชคก็ได้การลงทุนก็ได้สิ่งที่ได้มางานอดิเรกความสนุกสนาน ความอ่อนเยาว์เห็นไหมราหูเป็นตัวแทนของเรื่องพวกนี้งั้นราหูกับอังคารก็เป็นคู่ธาตุลมเห็นไหม และลัคนาของท่านก็เป็นลัคนาราศีธาตุลม นะฉะนั้นก็ถือว่าจุดนี้ก็สวยนะ อังคารราหูครูท่านทักนะ ถือว่าสวยงาม นะก็ถือว่าตำแหน่งดีและที่สำคัญครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยผมถือว่า หนึ่งสิงหาคมเนี่ยมีดวงโชคลาภ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะอะไร หนึ่งนะอ่ะ เห็นไหมอาทิตย์เล็ง เสาร์ ลัคนาเล็งอังคารราหู เนี่ยได้รูปดวงจตุสได สี่เสาสวยงามนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะจริงๆก็แหมอาทิตย์ก็สวยอะ ทีนี้ท่านลองตัดดูนะระหว่างอาทิตย์กับราหูเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ก็ลองลองลองตัดดูแล้วกันเพราะว่ามันผมว่ามันเยอะไปแล้วแหละสามหกตัวเนี่ยเห็นไหม ก็ลองดูผมว่า เสาเนี่ยตัดไม่ได้เลขเจ็ดนะเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สองพวกนี้สวยนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยแหมจะว่าไม่ดีก็ไม่ได้อะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอะไร เป็นดาว ลาภะของท่านเป็นดาวโชคลาภแล้วก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักร นะมหาจักร ทีนี้จุดเสียของอาทิตย์คืออะไรจุดเสียของอาทิตย์คือเป็นดาวกาลกินีประจำวันเพราะว่าหนึ่งสิงหาเนี่ยวันจันทร์ใช่ไหมและดาวอาทิตย์เนี่ยตกภูมิกาลกินีพอดี อ่าก็อาจจะมีปัญหานั้นสูสีครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าสูสีระหว่างอาทิตย์กับ ราหู นะครับแต่ว่าชุดนี้ถือว่าดีนะเซตนี้ถือว่าดี นะครับสอง สาม สี่ เจ็ดเนี่ยถือว่าดี นะครับมีดวงนี้อาทิตย์เนี่ยก็มีโอกาสติดพันมานะครับอาทิตย์เนี่ยติดพันกับเสาเห็นไหมเขาเล็งกันส่วนราหูกับอังคารเนี่ยเขาติดพันกันก็ลองไปตัดดูนะครับถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยแหละผมผมดูแล้วคนดวงดีๆเนี่ยลัคนาที่ดวงดีๆอ่ะ มันจะดาวมันจะมีให้เลือกเยอะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากชอบเลขไหนใส่เลขนั้นมันมีโอกาสครับเพราะดวงกำลังดี นะพอดวงดีเนี่ย ซื้อผิดยังถูกรางวัลเลยนะจะไปซื้อเลขนี้ไม่มีไปซื้ออีกเลขหนึ่งถูกเนี่ยลัคนาราศีตุลถือว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมก็เป็นราศีที่ดวงดีอีกมาก อันนี้โดยภาพรวมทั่วไปนะหนึ่งสิงหาทีนี้ดวงของชะตาของท่านอย่างที่บอกอ่ะก็อธิบายมาแล้วว่าโอ้โหดวงดีมากๆเลยสิงหาคม หนึ่งได้เกณฑ์จตุสได จตุสไดนี่คือความมั่นคงนะมั่นคงสูงที่สุดนะในบรรดารูปดวง พิเศษ ในบรรดารูปดวงพิเศษ ก็ต้องบอกว่า จตุสไดเนี่ยถือว่าเป็นรูปดวงพิเศษที่ อันดับต้นๆครับ นะรูปดวงพิเศษมีอะไรดอกพิกุลมาลัยโยกนะจันทร์ครึ่งซีกนะจันทร์คุรุสุริยาหรืออะไรเนี่ยจตุสไดนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะและอันดับหนึ่งไม่ธรรมดา แกนทวารด้วยอันนี้เขาเรียกว่าจตุสไดชั้นที่หนึ่งนะก็คือให้โชคลาภแบบสูงส่ง ชั้นที่หนึ่งคืออะไรแกนทวารอย่างเงี้ยแม่ธาตุไฟแม่ธาตุน้ำแม่ธาตุลมแม่ธาตุดิน เนี่ยเวลาให้คุณก็ให้คุณแบบสูงสุด นะ มันครบสี่ธาตุ นะเกิดเรียกว่าธาตุสมบูรณ์มันก็จะเกิดพลังงานพลังงานก็นำพามาซึ่งโชคลาภสำหรับท่านชาวลัคนาราศีตุลนะก็ถือว่าเป็นการดีครับอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะเลขประมาณนี้ขออภัยนะมันมันเยอะไปหน่อยท่านต้องต้องไปตัดเอาอ่ะหนึ่งกับแปดเนี่ยนะว่าชอบอันไหนมากกว่ากันนะเรียกว่าสูสีดูดีทั้งคู่นะครับก็ ขอให้มีโชคลาภนะดวงดีแล้วนะลัคนาราศีตุลดวงมาดวงดีนะ เรื่องงานเรื่องความรักหรืออะไรความรักวุ่นวายหน่อยแต่ดีเอางี้เดี๋ยวดวงสิงหาคมเดี๋ยวเอาละเอียดละเอียดสาธยายให้อันนี้เอาเรื่องโชคลาภวันที่หนึ่งสิงหาไปไปก็เรียกว่าไปเป็นแนวทางก่อนแล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นระวังรักษาเรื่องสุขภาพนะครับก็ฝากสมุนไพรขาวละออเป็นตัวช่วยนะครับเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บนะก็ยังรุมเร้าอยู่ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็มีโชคลาภทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทั้งภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์นะครับแยกกันนะครับแยกคอร์สเรียนกันนะครับชั้นเรียนนะครับทั้งสองรูปแบบเนี่ยทั้งชั้นเรียนและออนไลน์ไปด้วยกันนะครับแต่เป็นสองคอร์สนะเบื้องต้นก็เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ภาคพยากรณ์นะสำหรับท่านที่มีความรู้โหราศาสตร์แล้วคือทายได้แล้วนะครับเป็นหลักสูตรต่อเนื่องของโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นของคอร์สที่แล้วนะครับรุ่นพี่นะครับก็ขึ้นมาเรียนภาคพยากรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับท่านที่ผ่านมาเจอแล้วเห็นว่าตัวเองมีพื้นฐาน ที่เรียกว่าพอจะทำนายได้แล้วนะแต่ต้องการเขาเรียกว่าหลักสูตรเคล็ดลับการพยากรณ์เนี่ยก็มาลงเรียนได้ก็ สิบเอ็ดโมงครับถึงบ่ายโมงนะครับก็เริ่มวันพุธที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับชั้นเรียนก็มาเรียนที่วัดราชนัดดานะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับออนไลน์ก็เข้าทางกลุ่มไลน์ซึ่งเราจะเรียนผ่านโปรแกรม Google Meet นะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ Google Meet แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะครับบางทีก็เป็นวิดีโอคอลไลน์แล้วแต่ ส่วนใหญ่นะครับว่า สามารถเรียนในแบบไหนสะดวกกว่ากันนะครับก็รูปแบบเรียนนะครับสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะครับแล้วก็ อุปนายกสมาคมนะเป็นผู้อำนวยการสอนของคอร์สนี้นั่นก็คือ ท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้สอนก็คืออาจารย์ตั๋งจั๋งหนับนี่แหละครับอาจารย์พระสุเสือนาคนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ ก็อาจารย์มิวนะครับอาจารย์มิวนะหลายท่านอาจจะรู้จักในนามของอาจารย์ดานิก้าหรืออาจารย์นกแก้วเนี่ยแฟนคลับเยอะนะคนนี้นะ <laughs> ก็ตามมาเรียนกันได้นะครับก็รูปแบบการเรียนก็เป็นชั้นเรียนแบบนี้นะครับสำหรับผู้ที่มาเรียนในชั้นเรียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียนผ่านทางออนไลน์นะครับก็ สามารถเรียนได้ทั้งสองรูปแบบนะครับเลือกเอาได้นะครับก็หรือว่าสะดวกวันไหนวันนี้เข้ามาเรียนอีกวันหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งไม่สะดวก ก็เรียนอยู่ที่บ้านเป็นออนไลน์ก็สามารถที่จะว่าเลือกได้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับหรือโหลด คิว อาร์ Code นี้ไปนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณครับ